ข่าวที่ผมจะเล่าเนี่ยอาจจะเป็นความผิดหวังของประชาชนบางกลุ่มแล้วกันบางกลุ่มส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยผมไม่รู้นะฮะเขาบอกประมาณว่าคืนวันที่ 24 เนี่ยมีวงในเนี่ยเขาบอกมาว่าจะมีนายกพระราชทานก็ขึ้นแฮชแท็กกันเลยคุณว่าไม่เอานายกพระราชทานก็มีข่าวไกลๆว่าจะเปลี่ยนนายกนั่นแหละคุณนะฮะเขาบอกว่าแหล่งข่าวระดับสูงจากหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเผยกรณีออนไลน์เนี่ยติดแฮชแท็กไม่เอานายกพระราชทานตั้งแต่กลางดึกของคืนวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ยนะโดยมีการวิเคราะห์ว่าจะเปลี่ยนตัวนายกโดยระบุว่า เรื่องการที่จะมีนายกพระราชทานเนี่ยหรือเปลี่ยนตัวนายกเนี่ยไม่เป็นความจริงคุณนะฮะอย่างแน่นอนเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ทำอะไรผิดกรณีเนี่ยเป็นการนำเรื่องการเมืองมาเล่นมาปั่นประชาชนนะยืนยันว่าเราประชาชนจะต้องอยู่กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีก1 ปีครึ่งเขาบอกว่าสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยวิกฤตอย่างเงี้ยโดยอุปนิสัยของท่านนายกไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ใช่คนที่ทิ้งประชาชนให้อยู่ลำพังอย่างแน่นอนพร้อมจะสู้ปัญหานะและมีนิสัยที่เป็นชายชาติทหารสูงมากๆอันนี้คือแหล่งข่าวระดับสูงเขาบอกมาเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นข่าวที่ผิดหวังของคนบางกลุ่มนะจะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ก็ว่ากันไปนะฮะกลับมามองอีกมุมหนึ่งอดีตนายกเหมือนกันคุณทักษิณชินวัตรคุณก็บอกว่าปัญหาตอนนี้ผมงงนะทหารไปไหนกันหมดทหารไม่กล้าใช้ทหารเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ทหารแหลกเลยนะคุณนะเขาบอกอย่างนี้มีงบเยอะแยะทำไมไม่เอามาใช้ วันนี้เนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ยอมหรอกผมจะซื้อชุด PPE ลงสนามดูแลผู้ป่วยเองเลยเป็นนายกอะไรวะ work from home นะ คือ แล้วแต่ท่านผู้ชมพิจารณาว่าวิสัยทัศน์จะเป็นอย่างไรนายกสมควรต้อง work from home ไหมหรือไม่ต้อง work from home ออกมาดูแลประชาชนไหมรัฐมนตรีบางคนเนี่ยดูแลประชาชนดีบ้างไหมอันนี้คือคำถามที่ตั้งไว้ในใจของประชาชนและก็ถามต่อรัฐบาลว่าณวันนี้คุณพึงดูแลประชาชนดีหรือยังคือท่านนายกวันนี้ก็ออกมาประชุมครม.นะออกมาที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยแหละมาประชุมว่ายกเลิก work from home วันนี้แต่ไม่รู้ยกเลิกทุกวันหรือเปล่านะแต่วันนี้เป็นวันหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ work from home ออกมาประชุมข้างนอกส่วนตัวท่านไหนใครคิดเห็นอย่างไรว่านายกท่านประยุทธ์เนี่ยสมควร work from home ไหมหรือต้องใส่ชุด PPE ไปดูผู้ป่วยไหมนะบริหารบ้านเมืองนี่อย่างไร จัดมาครับในคอมเมนต์เราอยากรู้เหมือนกันท่านผู้ชมคนอื่นก็อยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรนะสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันครับไม่มีจำกัดขอบคุณครับ